ไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีได้เกิดฝนตกหนักในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจนทำให้ต้องสั่งปิดน้ำตกไซเบอร์ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างไม่มีกำหนดค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องมานานกว่าสัปดาห์ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตอนบนในป่าห้วยขาแข้งลงสู่น้ำตกไซเบอร์ตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีความเสี่ยงและอันตรายต่อการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากดังนั้นค่ะทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจึงได้มีคำสั่งปิดน้ำตกไซเบอร์รวมถึงน้ำตกแก่งสาวน้อยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงโดยทันที และมีการปิดอย่างไม่มีกำหนดรวมทั้งไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตกอย่างเด็ดขาดเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มรวมทั้งได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากฝนหยุดตกหนักและปริมาณน้ำลดขนาดความรุนแรงอยู่ในภาวะปกติแล้วก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเที่ยวชมน้ำตกและลงเล่นน้ำตกเหมือนเช่นเดิม ในขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ทหารชุดหมวดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่อำเภอห้วยคตสังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่4ก็ออกตรวจเข้มดูแลความปลอดภัยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะน้ำตกไซเบอร์แห่งนี้พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยวถึงเหตุผลที่ต้องปิดน้ำตกเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากมีกระแสน้ำเชี่ยวแรงอาจเกิดน้ำป่าดินโคลนถล่มรวมทั้งจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
ว่าไอ้ตรงตรงกลางตรงเส้นน้ำไป